ฮะ อะไรนะ CCET โรงงานใหม่เดินเครื่องครึ่งหลัง รับออเดอร์ต่างแดน
CCET คาดโรงงานใหม่ในมหาชัย และจังหวัดเพชรบุรี จะเริ่มดำเนินการในครึ่งหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นผลิตสินค้า margin สูง รับออเดอร์ต่างประเทศ ฟากผู้บริหารคงสิโจกิจเจริญ เผยแนวโน้มธุรกิจช่วงครึ่งปีหลังมีทิศทางสดใส รับอานิสงส์โรงงานตั้งอยู่ในพื้นที่ free trade zone ได้รับสิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษี บี โอ ไอ ขณะที่ฐานทุนแกร่ง มั่นใจผลงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โตแบบก้าวกระโดด
ส่วนทางด้านราคาของ CCET ณ ปัจจุบันอยู่ที่ สามจุดห้าแปด บาท ซึ่งถ้าเราดูแนวโน้มเราจะเห็นเลยว่า CCET ถือว่าเป็นแนวโน้มขึ้นแล้วหลังจากที่เบรกแนวต้านสำคัญที่ สาม บาทกับ สามบาทสิบสี่ มาได้ เพราะฉะนั้นในระยะกลางกับระยะสั้น ถือว่า CCET กลายเป็นแนวโน้มขึ้นแล้ว โดยมีแนวต้านสำคัญถัดไปอยู่ที่ สี่ บาทกับ สี่บาทยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น CCET ถ้าจะขึ้นต่อตอนนี้ราคาไม่ควรหลุดลงมาต่ำกว่า สาม บาทและ สามบาทสิบสี่ ถ้าไม่หลุด สาม บาทกับ สามบาทสิบสี่ สามารถที่จะขึ้นไปแนวต้านถัดไปที่ สี่ บาทกับ สี่บาทยี่สิบสี่ ได้ โดยมีแนวรับระยะสั้นอยู่ที่ สามบาทสี่สิบสี่ ซึ่งถ้าแนวรับระยะสั้น สามบาทสี่สิบ กับ สามบาทสี่สิบสี่ รับอยู่สามารถขึ้นไปได้เลย แต่ถ้าแนวรับระยะสั้น สามบาทสี่สิบ กับ สามบาทสี่สิบสี่ รับไม่อยู่ ราคาจะไหลลงมาหาแนวรับแล้วมาสร้างฐานใหม่แถวๆ สาม บาท โดยที่ถ้าราคาลงไม่หลุด สาม บาท หรือ สองบาทแปดสิบ แถวๆนี้ ราคาสามารถที่จะกลับขึ้นไปที่ สี่ บาท หรือ สี่บาทยี่สิบสี่ ได้ อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ